คนในพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับ เคยยืนอยู่ในเวทีเดียวกันนั้น คนในพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับ ที่เคยวิ่งหนีกระสุนปืนมาด้วยกัน ที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการดูถูกเหยียดหยามมาด้วยกันถูกเขาไล่ยิงไล่ฆ่าถูกจับขังมาด้วยกัน พี่น้องยังจำวันเวลาแบบนั้นได้ไหม ยังจำเสื้อตัวนั้นได้ไหม คืนนี้กลับบ้านไป เปิดตู้เสื้อผ้า หยิบเสื้อตัวนั้นมาโอบกอดมันไว้อีกครั้ง หยิบเสื้อตัวนั้นมา เพื่อบอกหัวใจเราว่า เราจะทำศึกใหญ่เพื่อประชาธิปไตยอีกครั้ง เราจะทำศึกใหญ่เพื่อไล่เผด็จการอีกคราและเราจะเดินหน้าด้วยเกียรติยศศักดิ์ศรีของประชาชนเผด็จการที่เคยย่ำยีเราถึงเวลาเอาคืน ถึงเวลาเอาคืน ชนะด้วยกันไหมประชาชน ชนะด้วยกันไหมประชาชน โห่ร้องดังๆคนเสื้อแดงอยู่นี่ไหม คนเสื้อแดงยังอยู่ไหม โห่ร้องให้คนเสื้อแดงทั้งประเทศได้ยิน ว่าเรายังอยู่ ว่าเรายังสู้ และยังสู้ด้วยกันเหมือนเดิมเหมือนที่เราเดินด้วยกันตลอดมา บอกพี่น้องเรา โห่ร้องให้พี่น้องเรา ชนะอย่างเด็ดขาด ปักธงประชาธิปไตย